สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญทั้งสองเหรียญนะครับของหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลนะครับ ซึ่งทั้งสองเหรียญเนี่ยชื่อรุ่นก็คือว่าเหรียญมังกรคู่มหาจักรพรรดิมงคล เก้าสิบหก ปี แปด รอบนะครับ เหรียญที่จัดสร้างมาเนี่ยถือว่าคมทุกเหรียญนะครับ แล้วก็รายละเอียดชัดเจน ทางด้านผู้สร้างเนี่ยก็ชัดเจนในการทั้งก่อนสร้างแล้วก็หลังสร้างนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะมีมังกรนะครับ คู่เลยเนาะแล้วก็เป็นหลวงปู่นิ่มนะครับ อยู่ทางตรงกลาง แล้วก็ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นธรรมจักร ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ ก็ตอกเก้ารอบเนาะ เลขโค้ดก็สองหนึ่งห้านะครับ ถือว่าเลขสวยอยู่ จำนวนในการสร้างเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่น่าจะไม่เกินสามร้อยองค์นะครับ ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วย ทางด้านบนก็จะมีโค้ดนิ่มนะครับ ตอกอยู่ ในรุ่นนี้นะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์หลังเรียบเนาะ แต่ถ้าพิมพ์ปกติทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเท้ามหาพรหมนะครับ อยู่ที่มุมมองแล้วก็อยู่ที่คนชอบนะครับว่าจะเล่นหาแล้วก็เก็บยังไงส่วนตัวเนี่ยผมก็มีทั้งทั้งสองพิมพ์เลยเนาะ สำหรับองค์นี้นะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็นเหรียญแจกทานนะครับ ก็จะเป็นทองแดงรมดำเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อล่างๆนะครับ แต่ก็มีความสวยงามลงตัวอยู่ในตัวของเหรียญนะครับ มาดูทางด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเท้ามหาพรหมนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล เนาะ ท้าวมหาพรหมก็ท่านก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นที่นับถือของชาวพุทธเราเนาะ ทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นหงส์นะครับ แล้วก็ล่างสุดเลยจะเป็นปู ถ้าผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ดูจากสายตาตัวเองเนาะ เลขโค้ดก็ห้าหนึ่ง เก้าเก้านะครับ ก็ ห้าพัน กว่าๆสำหรับพิธีปลุกเสกเนี่ยถือว่าปลุกเสกได้หลายวาระนะครับ แล้วก็เข้มขลังทุกวาระเลย อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้ไปปลุกเสกหนึ่งวาระเนาะที่อ่ามังกรสวรรค์นะครับ ก็ได้ไปร่วมพิธีกับเขานะมีโอกาสก็เลยเลยเข้าไปแล้วก็ไปนั่งร่วมพิธี ก็ได้รับพระแจกมาหนึ่งองค์ก็เป็นองค์นี้แหละครับ ที่ขวามือของผม ราคาในตอนนี้ก็ถือว่าราคายังองค์หนึ่งก็ยังไม่ถึงพันนะครับ ถือว่ายังจับต้องได้นะครับ ถ้าใครสนใจจะเล่นหาบูชาเนี่ยก็สามารถเข้าไป สนใจก็เข้าไปสอบถามตามกลุ่มต่างๆของหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ